ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง ดิฉันนางสาวกนกวรรณ เปรียบยิ่ง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การงานอาชีพ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงเผยแพร่ และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร โดยมีการคิดค้นพัฒนาให้สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา สาระการเรียนรู้และเหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มุ่งเน้นกระบวนการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน โดยใช้เพลง เกม และกิจกรรมเข้าจังหวะในขั้นนำเข้าสู่บทเรียน กระตุ้นให้ผู้เรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนในแผนการจัดการเรียนรู้เน้นประสบการณ์ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย การจัดกิจกรรมตามแนวทางนี้สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ เกิดการเรียนรู้ สามารถทำงานร่วมกัน โดยมีกระบวนการคิดค้นค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง ริเริ่มคิดค้นและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีทั้งสื่อที่เป็นรูปธรรม บัญชีคำพื้นฐาน สื่อการสอน PowerPoint เอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญ แบบฝึกทักษะการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ แบบฝึกซ่อมเสริมการอ่านและเขียนภาษาไทยของสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ริเริ่มคิดค้นพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัย ด้านทักษะพิสัย และด้านเจตคติ โดยใช้แบบทดสอบ แบบประเมินกิจกรรม แบบสังเกตพฤติกรรม แบบคัดกรองความสามารถในการอ่านและเขียนภาษาไทย ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อนำผลการวัดและประเมินผลมาใช้พัฒนา ปรับปรุง ตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้าของผู้เรียนที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน และเพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน โดยใช้เอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ดำเนินการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ตกแต่งห้องเรียนหรือป้ายนิเทศที่มีสีสันสวยงาม รูปภาพขนาดใหญ่เห็นชัดเพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อการเรียนรู้ จัดห้องเรียนให้สะอาดสวยงามปลอดโปร่งและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีให้เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงามนำนักเรียนเข้ารับการอบรมคุณลักษณะที่ดี ได้แก่ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำบุญวันเข้าพรรษา กิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียน กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมสู่ร่มอาราม กิจกรรมเข้าค่ายวิชาการ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันอาเซียน และกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระประจำวันศุกร์ ด้านที่ 2ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 และรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/5 ทั้งในรูปเล่มเอกสารและไฟล์ข้อมูล อาทิเช่น ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แบบรายงานคุณภาพการศึกษาและเอกสารธุรการชั้นทุกประเภทให้เป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน จากแบบรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แบบรายงานผลการประเมิน EQ แบบรายงานการประเมิน SDQ จากการเยี่ยมบ้านประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้การช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือ ปฏิบัติงานเป็นนายทะเบียนโรงเรียน เป็นหัวหน้างานวัดและประเมินผลการเรียน หัวหน้าโครงการวัดและประเมินผลการเรียน เป็นคณะทำงานของบริหารงานวิชาการ นอกจากนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ในงานอื่นๆ อาทิเช่น งานเวรรักษาการประจำวันหยุดราชการ งานเวรประจำวันศุกร์ งานประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำสายชั้น งานพัสดุประจำสายชั้น งานเวรตักอาหารบริการนักเรียนประจำวันอังคาร และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองร่วมกันแก้ปัญหาปรับพฤติกรรมนักเรียน ให้การสนับสนุนนักเรียนสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ปกครองผ่านทางไลน์โทรศัพท์และเยี่ยมบ้านนักเรียน ร่วมกิจกรรมกับชุมชน หน่วยงานทางราชการ และภาคีเครือข่ายทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้เข้าร่วมการประชุมอบรมที่จัดขึ้นโดยสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เข้าร่วมการอบรมพัฒนาด้านการปฏิบัติงาน ด้านทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ได้ร่วมกิจกรรม PLC กับครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูในระดับสายชั้น รวมทั้งในกลุ่มงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปฏิบัติงาน ภาระงานสอน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลิตสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เผยแพร่ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน โดยใช้เอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม วิธีดำเนินการ ศึกษาหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ จัดทำเอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญ ประเมินผลก่อนเรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้เอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญ ประเมินผลหลังเรียน เชิงปริมาณ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/2 จำนวน 79 คน ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน โดยใช้เอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญคิดเป็น100% 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/2 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยมจำนวน 69 คน คิดเป็นร้อยละ 87.34 เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/2 มีผลพัฒนาการทักษะด้านการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน โดยใช้เอกสารส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ.01 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/2 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบการประเมิน 1. เกียรติบัตรรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 20 ประจำปี 2566 2. เกียรติบัตรรางวัลพระพฤหัส ตำแหน่งครูคณาจารย์จากสกสค จังหวัดสุรินทร์ 3. เกียรติบัตรครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. เกียรติบัตรครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมคัดลายมือเนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสิรินธรวิชาการ ประจำปี 2566 ระดับจังหวัดสุรินทร์ ตลอดระยะเวลาการรับราชการที่ผ่านมา ได้มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ และเต็มศักยภาพ ขอตั้งปณิธานไว้ว่า จะตั้งใจปฏิบัติงานและพัฒนาตนเองเพื่อเป็นครูที่ดีตลอดไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดียิ่ง ขอขอบคุณค่ะ